ใครที่ใช้ iPhone และชอบลืม Password Apple ID หรือ iCloud เนี่ยต้องดูคลิปนี้ครับ ที่ผ่านมานะครับในช่องมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากๆครับ เรื่องเกี่ยวกับลืม Password Apple ID หรือ Password iCloud นะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะอัปเดตหรือทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ในตัวของ iPhone นะครับ เพราะว่าลืมรหัส Apple ID ทีนี้พอถามเข้ามาในช่องนะครับบอกว่าพี่เอกช่วยได้ไหม ทีนี้พวกเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า iPhone เครื่องไหนก็แล้วแต่นะครับที่บอกว่าลืมรหัส Apple ID นะครับจะตีว่าเครื่องนี้ถูกขโมยมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีมิจฉาชีพนะครับไปขโมยโทรศัพท์ของคนอื่นมา และแน่นอนเขาก็จะไม่มีรหัส Apple ID ใช่ไหมและทีนี้เขามาถามพี่เอกว่าช่วยแก้รหัส Apple ID ให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วสมมติว่าพี่เอกทำให้นั่นแปลว่าพี่เอกช่วยโจรนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราลืมรหัส Apple ID เอาไปให้ช่างมือถือแก้ให้ หรือว่าเอาไปให้ที่ศูนย์แก้ให้นะครับสิ่งที่เขาจะถามอย่างแรกก็คือ การยืนยันความเป็นเจ้าของของโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการลืมรหัส Apple ID นะครับพี่เอกจะแนะนำให้ไปที่ศูนย์บริการของ Apple นะครับแล้วก็ไปทำการยืนยันการเป็นเจ้าของของโทรศัพท์เครื่องนั้น แล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ทาง Apple เขาก็จะแก้ให้ ถ้าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริง แต่ก็อาจจะมีร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือบางร้านนะครับที่เขารับทำแต่พี่เอกมั่นใจว่าเขาก็จะถามยืนยันให้การเป็นเจ้าของเหมือนกัน เพราะว่าการที่ช่วยแก้รหัส Apple ID โดยไม่ได้มีการยืนยันการเป็นเจ้าของนะครับเป็นเรื่องที่ผิดเขาเรียกว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดนะครับอย่าลืมรหัส Apple ID จะเป็นดีที่สุด ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็ใครที่มีคำถามไปที่หน้าโปรไฟล์และอย่าลืมกดใจกดติดตามครับ